จากดราม่าระหว่างแพรรี่หรือไพรวัลย์วรรณบุตรนะคะกับพระชาตรีเหมพันธ์เจ้าอาวาสพุทธวิหาร วัดไทยในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซีย หลังพระชาตรีค่ะมีการไลฟ์พาดพิงเรียกชื่อแพรรี่กล่าวหาทั้งเรื่องความกำพร้าและเนรคุณอดีตสังกัดสงฆ์จนงานนี้นะคะแพรรี่โต้กลับเดือดโดยเรียกว่าไอ้หัวโล้นนะคะเพราะไม่พอใจที่ถูกพระเรียกแบบไม่ให้เกียรติก่อนซ้ำยังพูดในสิ่งที่ไม่จริงและทำให้เสียหายนะคะจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แพรรี่ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ไพรวัลย์วรรณบุตรนะคะโดยออกมาระบุเบาะแสปริศนานะคะถามว่าอันนี้หมายถึงพระที่ไหนเหรอคะโดยพบว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หลอกลวงนักศึกษาว่าจะให้ทุนสุดท้ายไม่มีทุนให้นักศึกษาเสียเวลาเสียเงินแล้วเสียโอกาสไปฟรีๆ สอง มีสีกาอาศัยในสถานที่ที่ตัวเองเรียกว่าวัด สาม มีข่าวเรื่องเงินในการขอบริจาคต่างๆไม่ว่าจะอ้างว่าเพื่อขยายวัดเพื่อการรักษาตัวซื้อประกันสุขภาพเพื่อการทำศพโยมที่เสียชีวิตและมีประเด็นโกงเงินนักศึกษาที่พ่อแม่ฝากฝังให้ช่วยดูแล สี่ มีประเด็นพฤติกรรมตนไม่เหมาะสมสมัยเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยจนถูกพิจารณาให้ออกโดยจำนนต่อหลักฐานที่นักศึกษารวบรวมได้ ห้า มีประเด็นเรื่องเงินบริจาคที่หน่วยงานรัฐไทยเคยเดินทางมาดูแลและเข้าสักการะตามคำเปยของพระว่าจะใช้ในการขยายวัดแต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หก ประเด็นตำแหน่งศาสตราจารย์ที่ไม่รู้ที่มาหาในฐานข้อมูลของจุดๆๆก็ไม่เจอว่ามีผลงานระดับศาสตราจารย์จริงๆต่อมานะคะแพรรี่ค่ะยังแฉลากไส้พฤติกรรมของพระรูปหนึ่งนะคะในต่างแดนซึ่งมีคนแจ้งข้อมูลมาว่าพระรูปดังกล่าวเก็บเงินญาติโยมที่ไปนั่งวิปัสสนาคนละ สามพัน รูเบิกราว หนึ่งพันห้าร้อย บาทไทยค่ะโดยฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยทิ้งท้ายว่าพระที่ไหนท่านจะก่อศาสนากินแบบนี้ล่ะคะดิฉันไม่เชื่อนอกจากนี้นะคะแพรรี่ค่ะยังลงภาพแชทปริศนาเผยให้เห็นภาพบุคคลเปลือยท่อนบนนะคะพร้อมบอกว่าเตือนครั้งที่หนึ่งนะคะนี่เบาๆแค่เริ่มต้นมีข้อมูลและก็ภาพเด็ดกว่านี้อีกภิกษุสงฆ์ประเภทราคะกล้าชอบโชว์หุ่นโชว์ของลับทักแชทพูดคุยเลี้ยงดูสีกาปกปิดใครก็ปกปิดได้แต่ปกปิดตัวเองไม่ได้หรอกนะคะตนเทิดทูนและก็บูชาพระศาสนาแต่ไม่บูชาและเทิดทูนคนที่แสวงหาประโยชน์จากพระศาสนาคนอาจผิดพลาดเลวทรามได้แต่พระศาสนาต้องบริสุทธิ์หมดจดจบยกที่หนึ่งค่ะจากนั้นนะคะดูเหมือนล่าสุดพระชาตรีก็ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะด้วยข้อความระบุว่าคนเราเมื่อผิดต้องกล้ารับผิดพี่หลวงต้องขอโทษน้องแพรรี่ที่ก้าวล่วงเห็นด้วยกับความเห็นและทัศนคติของน้องทุกประการจงอโหสิกรรมจะว่าไปเล่นกับใครไม่เล่นนะคะมาเล่นกับแพรรี่บอกเลยว่าถ้าเธอไม่ผิดนะคะเธอฟาดกลับไม่ยั้งจบค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ